ไปกันเถอะ ไปด่านต่อไปอ่ะ เฮ้ย อะไรอยู่ในกล่อง ทำไมมันหายไปหมดในคราวเดียว ความเร็วมือของเพื่อนคู่เล่นของฉันนะเร็วมากนะ ไปเลยไปเลย ทำไมอะไรก็ไม่มีในกล่องทั้งสองกล่องเลย ฉันทำได้แค่วางความหวังให้เพื่อนแล้วนะ สู้ๆนะเพื่อนเพื่อนคู่เล่น ความหวังของฉันอยู่กับแกนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพื่อนจะเจอกล่องอะ เฮ้ย กล่องเยอะไปขนาดนี้หรอที่นี่ เฮ้ฉันทำได้แค่รอช้าๆ แต่เผื่อเพื่อนหาไม่เจออะรีบเร่งเพื่อนหน่อยนะ ถ้าออกไปไม่ได้ ฉันก็จะโทษเพื่อน